ประวัติศาสตร์ ชาติพันธุ์ ภาษาวิถีชีวิต วัฒนธรรม เรื่องราวแห่งการก่อกำเนิด ดำรงอยู่ หรือปรับตัว ท่ามกลางโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลง พันแสงรุ้ง นำเสนอเรื่องราวของผู้คนทั่วผืนแผ่นดินไทย ด้วยข้อมูลที่มีพื้นฐานงานวิจัยวิชาการ และการสำรวจข้อมูลแท้จริงจากชุมชน ท่ามกลางความแตกต่าง เราอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติ สวัสดีค่ะ เรื่องราวเกี่ยวกับคนไทยเชื้อสายเวียดนามในพันแสงรุ้งวันนี้เชื่อแน่ว่าจะเป็นที่ถูกใจของผู้ชม เพราะเรากำลังจะนำเสนอเรื่องราวของอาหารค่ะ อาหารเวียดนามนั้นเป็นที่รู้จักกันไปทั่วโลก อาหารหลายชนิดขายกันทั่วประเทศไทย แต่เชื่อไหมคะ ยังมีอาหารเวียดนามอีกหลายอย่างที่เรายังไม่เคยเห็นไม่เคยรู้จัก และอาหารบางอย่างนั้นปรากฏเฉพาะในช่วงเทศกาลหรือปรากฏอยู่ในบ้านของคนเวียดนามเท่านั้น วันนี้จะรู้จักกับอาหารของคนไทยเชื้อสายเวียดนามหลายสิบอย่าง และแน่นอนที่สุดค่ะ นอกจากได้รับรู้ถึงอาหารหน้าตาน่ากินและแสนอร่อย จะได้เข้าใจเรื่องราวของวัฒนธรรมคนไทยเชื้อสายเวียดนามผ่านเรื่องอาหารการกิน พบกันในพันแสงรุ้งสัปดาห์นี้ค่ะ เสน่ห์ของอาหารเวียดนามอยู่ที่หน้าตา สีสัน และรสชาติอันเป็นเอกลักษณ์ ทีมงานพันแสงรุ้งมาที่ร้านวีทีแหนมเนืองจังหวัดอุดรธานี เพื่อทำความรู้จักกับอาหารเวียดนามให้ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น เริ่มต้นที่เมนูขึ้นชื่อของที่นี่ แหนมเนืองค่ะ
เรียกได้สองสองแบบนะคะค่ะ
นอกจากเฝอแล้ว อาหารประเภทเส้นยังมีอีกหลายชนิดเลยค่ะ ตามมาชิมที่ร้านแม่โตนรวยข้าวเปียก อยู่ที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ
เนี่ยถ้าเกิดว่าจ๋าเนี่ยเป็นคนที่ไม่รู้จักอาหารเวียดนามเลยแล้ว
ค่ะ
มาถามพี่ยูงว่าจะกินอะไรดีคะถ้าแบบนึกถึงอาหารเวียดนามอย่างแรก
อย่างแรกต้องเป็นข้าวเปียกเส้นก่อนนะคะ
ค่ะคือ
อ่าเจ้ากันนี่ค่ะตัวนี้ค่ะเจ้ากันเส้นต้องเหนียวแล้วก็นุ่มค่ะอ่าแล้วเน้นกระดูกหมู
อันนี้นะคะ
หวานที่น้ำซุปนะคะ
ค่ะ
แล้วตามด้วยหอมเจียว
ข้าวเปียกเรียกกันหลายชื่อเลยค่ะ บางพื้นที่เรียกว่าต้มเส้น บางที่เรียกว่าก๋วยจั๊บยวน
อันนี้เรียกว่าอะไร
อันนี้อันนี้วุ้นเส้นนะคะ
แกงเส้นเรียกว่า
วุ้นเส้นแกง
อ่าแกงเส้น
แกงเส้น
เส้น
ค่ะ
เริ่มมาจากเขาไหว้อะไรบรรพบุรุษเนี่ยสมมติไหว้พ่อไหว้แม่ก็
ค่ะ
ค่ะ
ต้มไก่เป็นตัวก็เอาไว้อ่าแล้วก็
ค่ะ
เออมันจะมีน้ำซุปเหลือแล้วทีนี้เขาจะตอนแรกเขาไม่ใส่เนื้อไก่เราก็จะใส่เครื่องในหรือเลือดนั่นแหละอ่าไอ้นั่นแหละอ่าอันนี้ส่วนมากจะเป็นมื้อเช้า
ค่ะ
ค่ะ
แล้วรองลงมาคือจะเป็นข้าวเกรียบปากหม้อนะจ๊ะหรือบันกวนค่ะอันนี้อาหารเวียดนามแท้เลยนะคะอ่าแล้วก็ตามด้วยบันแบว
ค่ะ
มีอะไร
หมูหยอง
หมูหยองค่ะแล้วแคบหมูแล้วก็
อันน้ำมันหอม
น้ำมันเจียวหอม
แล้วก็ตัวนี้จะหาทานยากเพราะว่าไม่ค่อยมีคนทำทานเท่าไหร่ค่ะ
อืม อืมเรียกว่าอะไรนะคะ
ตายแมวค่ะ
Bánh tai bèo
บันตายแมว
nói đi.
นี่คือเป็นแป้งมัน
แป้งมันนะคะ
ก็เลยเนื้อมันก็เลยใสๆใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ใสๆแล้วมันเหนียวเหนียว
ไส้มีอะไรบ้างนะคะ
ไส้นะคะจะเป็นหมูสับนะคะแล้วก็หน่อไม้แล้วก็แครอท
ค่ะแล้วก็ต้องโรยด้วย
โรยโรยด้วยหอมเจียวอ่าเนี่ยตัวอร่อยตัวอร่อย
หอมเจียว นี่อันนี้
ตัวนี้จะเป็นเมี่ยงสด
เมี่ยงสดอืม
ค่ะ
ใบเมี่ยงที่ห่อแล้วก็เราไปทอดอันเดียวกันค่ะ
นี่คือข้างในมีใบเมี่ยงใช่ไหมคะ
ข้างในจะเป็นหนังหมูนะคะ
หนังหม
หนัง
อ่า
ู
หมู
แล้วก็หมูยอ
มีอะไร
แล้วก็หัวปีด้วย
พวกหัวปี
ปรุงเครื่องแล้วก็ห่อด้วยผักสลัดสะระแหน่ตัวแรกสีดำนี้นะคะ จะเป็นขนมใบป่าน
บาจีก็
ทำมาจาก
อาหารเวียดนามร้านนี้ส่วนใหญ่เป็นของว่างและขนมรับประทานเล่นค่ะ มีลูกค้าประจำแวะเวียนกันมาตลอดทั้งวัน
แล้วเมนูที่ถ้ามาแล้วจะต้องสั่งนี่คืออะไรคะ
นี่เลยเนี่ยกินมาตั้งประมาณยี่สิบปีแล้วเนี่ย บันกวน
ก็ไม่แพงอย่างถ้วยนี้ก็ยี่สิบห้าบาทมีหมูยอด้วยก็หลายร้านมันต่างรสกัน แต่พอดีรสนี้พอดีถูกถูกใจรสนี้ก็กินแต่ร้านนี้
อาหารเวียดนามที่นำเสนอมาทั้งหมด วางขายในตลาดและตามร้านค้าต่างๆ แล้วอาหารเวียดนามซึ่งทำกินกันเองในครอบครัวเป็นอย่างไร ทีมงานพันแสงรุ้งมาคุยกับครอบครัวคุณชาญชัยรุ่งเรืองเจริญกิจที่